เอาว่ามาเลย
อันนี้
อ่ะใครเป็นพระประธาน
อ่ะพี่เจขา
จ้า
เอาเรื่องถึงเรื่องดราม่าก่อนเนาะที่แบบว่าเรื่องที่แบบว่าลูกบินไปบินมา
เรื่องไหนจ๊ะ ลูกเรื่องไหนนะ
ที่ให้น้อง
ที่แบบว่าให้น้องบินไปบินมาพี่เจ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกแค่อธิบายก็ไม่ได้ไม่จริงๆไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรแค่อธิบายผมก็เป็นคนชอบอย่างเงี้ยแหละโพสอะไรให้มันอธิบายให้ให้ชัดๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็อธิบายเพราะว่าบางทีแบบพ่อแม่ที่ส่งลูกไปเรียนเมืองนอกจะเข้าใจโดยเฉพาะส่งลูกไปเรียนที่อังกฤษอังกฤษมันเงินปอนด์แพงจริงๆเงินปอนด์อะไรเงี้ยเทียบกับเงินบาทบางทีลูกเวลาปิดเทอมสั้นๆประมาณอาทิตย์เกือบสองอาทิตย์อย่างเงี้ยการที่อยู่นู่นแบบไม่ใช่เราเราไม่ได้มียังไม่ได้มีบ้านหรือมีอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปเช่าต้องจ่ายค่าให้ผู้ปกครองเขาดูแลเพราะนี้เขาผู้ปกครองดูแลเนี่ยต่อคนต่อหัว
อืม
ไม่ต้องบอกตัวเลขแล้วกันแล้วก็ไหนจะค่าอาหารค่ารถค่าอยู่ค่ากินค่าที่เขาจะต้องแบบสองอาทิตย์เนี่ยต้องไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยผมว่ากลับมากลับมาเมืองไทยมันคุ้มกว่า กลับเมืองไทยแบบประหยัดกว่าที่จะแบบเพิ่มค่าตั๋วค่าอะไรนิดหน่อยแต่ว่าผมว่าหนึ่งมันก็ได้มาอยู่ใกล้พ่อแม่ใช่ไหมสองก็คือแบบว่าเอ่อเงินมาเพิ่มอีกนิดนึงแต่ว่าไม่ผมว่ามันแบบเหมือนเราเขากลับมาอย่างน้อยก็บางทีอาจจะได้ทำงานด้วยอาจจะได้นู่นนี่ด้วยผมว่ามันก็โอเค
แล้ว
แล้วแล้วความสมัครใจลูกๆเขาอยากกลับอยู่แล้วแล้วโดยเฉพาะเมื่อตอน ช่วงประมาณต้นต้นปีหรือว่าช่วงปลายปีอากาศมันเย็นมันเย็นมากมันหนาวมากอย่างตอนนี้ที่อังกฤษตอนนี้หิมะตกใช่ไหม ที่โรงเรียนเขาอยู่ไงเขาก็อยากกลับบ้าน
ที่เราต้องออกมาเขียนเพราะว่ามีคนโจมตีหนักหรือไง
ไม่หรอกไม่หนักไม่มีไม่มีมันมีนิดหน่อยมาถาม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 เลยอธิบายเล่นๆอธิบายให้แบบ
เข้าใจ
เออให้เข้าใจไม่ได้มีใครว่าอะไรหรอกส่วนใหญ่
พี่เจจริงๆมันคุ้มค่ามันคุ้มค่าค่าค่าเครื่องบินกลับมาใช่ไหมครับ
ฮะ
มันคุ้มกับค่าเครื่องบินที่กลับมา
คูมันคือพูดถึงว่าเครื่องบินคือเครื่องบินมันต้องแบบ จริงก็แบบ มันก็ พูดถึงแล้วถ้าเราคำนวณแล้วมันก็บวกไปอีกสักประมาณสมมติหมื่นสองหมื่นบาทอย่างเงี้ยผมว่ากลับมาเถอะลูกไม่ต้องไปทนหนาวไม่ต้องอะไรใช่แล้วก็เรียน
ดีกว่าไปจ้างให้
มารับงานกูก่อน
ระบบอังกฤษมีคนถามใช่ไหมทำไมปิดเทอมบ่อยมันมี half term ไงมันมี half term ประเภทแบบเอ่อสิบสองวันสิบสี่วันมี exceed แบบประเภทสามวันอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ให้กลับอยู่แล้วแต่ประเภทเกือบสองอาทิตย์ไงกลับมาเพราะว่าที่นู่นเวลาเขาเป็นปิด
อ่า
half term เนี่ยคือระบบโรงเรียนเขาจะให้เด็กหยุด และให้ครูเนี่ยได้เตรียมการเรียนการสอนใหม่คือเขาจะเป็นแบบระบบที่ดีมากการศึกษาเขาครูก็จะเตรียมโรงเรียนก็จะทำความสะอาดห้องพักทำความสะอาดโรงเรียนคือเขาจะเป็นอย่างนี้ตลอดเวลา
อืม นึก
ที่นู่นใช่นี่คือเป็นระบบที่ดีมากใช่
คือแปลว่าเป้าหมายหลักคืออยากให้กลับมาหาครอบครัวไม่ได้ว่าอยากให้มาทำงานหรืออะไรอย่างนี้
ไม่หรอกไอ้ทำงานมันทำอยู่แล้วอย่างเจ้านายตอนนี้ก็เข้ามาครึ่งตัวแล้วใช่ไหมก็ก็ทำงานอยู่แล้วแล้วก็เราก็ไม่ได้ว่าจะหมายถึงว่าเอาลูกมาหางานอะไรเงี้ยคือตอนนี้งานมันเข้าอ่ะคือพูดถึงว่ามันเป็นมันเป็นภาษาที่แบบ ตลกตลกกับงานเข้าคือมันมีงานจริงๆติดต่อมาจะเป็นถ่ายแบบถ่ายโฆษณาถ่ายอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีความจำเป็นแล้วบางทีการถ่ายแบบโฆษณาลูกค้าเองเขาก็ออกค่าตั๋วให้ด้วยบางทีก็ออกค่า
อืม
อืม
อะไรทุกอย่างก็คือเขาต้องการให้มาถ่ายด่วนตรงนี้ให้มาเพิ่มด่วนตรงนี้แต่แต่ว่าก็รวมกับงานของเราด้วยอย่างเจ้านายตอนนี้ก็เริ่มที่จะต้องมาร้องเพลงอัดเข้าห้องอัดร้องเพลงใหม่แล้ว
อืม
แล้วก็อย่างเดือนเมษาก็จะมีปิดอีสเตอร์ซึ่งปิดเดือนหนึ่งเนี่ยก็ต้องบินกลับมาก็ต้องมาคุยเรื่องมิวสิกวิดีโอเรื่องทำ production อะไรเงี้ย
เรียกว่ากลับมาก็ไม่ได้พักอยู่ดี
อันนี้คือรับเฉพาะ
แล้ว เจ้านายเจ้านายอ่ะเจ้านาย <coughs> เจ้านายเจ้านายค่อนข้างหนักหนักพอๆกับพ่อเออพ่อพ่อก็ทำงานทุกวันอย่างเงี้ยเจ้านายก็ค่อนข้างที่หนักเขาเป็นพี่คนโตเขาก็เขาก็โตแล้วเขาก็นิ่งแล้วที่ออกงานแบบ
ฮอต อ่า
นิ่งอ่ะไม่เช้าได้ดึกได้ไม่บ่นไม่อะไรทำงานโอเคเจ้าขุนก็คงจะเริ่มตามมาอะไรเงี้ยเพราะว่าก็มีลูกค้ามีอะไรติดต่อมาก็เยอะอย่างกลับมาก็ถ่ายโฆษณากันครับก็
อย่างเวลาอย่างเวลา
เจ้าหมุดก็ไม่ใช่ธรรมดาละตอนนี้
ไม่ใช่อย่างเวลารับงานนี่คือรับเฉพาะปิดเทอมหรือว่าเปิดเทอมแล้วอาจจะมี
โอ้ยเปิดเทอมไม่ได้ใช่ใช่ครับ
อ๋ออันนี้คือห้ามไว้เลยหรือเป็นกฎ
ใช่ครับไม่คือมันมันเรียนหนังสืออะครับเพราะว่าเพราะว่าโรงเรียนก็ลาไม่ได้อยู่แล้วใช่โรงเรียนที่นู่นค่อนข้างที่จะเข้มงวดถ้าลาคือต้องเหตุผลแบบว่ามีใครป่วยใครเจ็บใครอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าโดยธรรมชาติเขาเขาไม่ให้ลาอย่างอย่างเดือนหน้าเนี่ยผมกับปิ่นจะไปพักจะบินไปอยู่ที่ <coughs> อังกฤษประมาณต้นต้นมีนาถึงกลางมีนาอะไรเงี้ยจะไปเยี่ยมลูกจะออกมาก็ไม่ได้ต้องรอเป็นเสาร์ เสาร์อาทิตย์เท่านั้นที่จะได้เจอกันอะไรเงี้ยใช่ก็จริงๆมาก็ คือถ้าเกิดลูกมีเรียนหรืออะไรเอาเรียนเป็นหลักตอนนี้เรียนเป็นหลักเจ้านายจะทำงานตอนนี้เวลาทำค่ายกับ เจ เอ็ม ดี ทำเพลงเงี้ยถึงโปรโมทแบบได้ประมาณเกียร์เดียวอ่ะสองเกียร์ไม่ได้เพราะอัดเต็มไม่ได้เพราะนั้นบางทีเออเราต้องรอช่วงปิดเทอมเช่นปิดคริสต์มาสช่วงธันวา
อืม
อ่าปิด half term กุมภาแล้วก็จะมีช่วงอีกทีก็เอ่อช่วงเมษาก็คืออีสเตอร์ที่นู่นเขาเบรกใช่ไหม ฝรั่งก็จะเบรกกันแล้วก็ปิดเทอมใหญ่อีกทีก็กรกฎาสิงหาสองเดือนอันเนี้ยที่เราจะชอบมาขึ้น Impact ขึ้นพารากอนอะไรอันเนี้ยช่วงอันเนี้ยแล้วก็จะวนใหม่ก็ไปปิดอีกทีก็คริสต์มาสอย่างเงี้ยอยู่แค่เนี้ยครับใช่
แสดงว่างานก็ต้องจองในช่วงเวลาที่น้องปิดเทอมหมดเลย
ใช่ใช่
และที่จองเต็มไปถึงไหนครับ
ของเจ้านายค่อนข้างเต็มอย่าง ก็เขาก็จะถามมาเจ้านายพ่อ กลับมา เนี่ยเมเมษานี้ได้ได้พักบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็ก็เราก็ช่วยเต็มที่คือเขาก็เขาก็เขาก็อยากทำงานเขาชอบทำงานแต่เขาก็บอกอยากดูว่ามีช่วงได้ไปเจอเพื่อนได้อะไรอย่างงี้บ้างเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แปลว่าจริงๆเขาก็
อย่างนี้เวลาได้เงินนี่คือเป็นเงินของกองกลางของครอบครัวหรือว่าของใครของ
ทั้งผม ทั้งเงินผมเงินอะไรอย่างเงี้ยผมใส่กองกลางหมดใช่แต่ว่าเราจะจดบัญชีทุกอย่างหมด
อ่ะแล้วถ้าเจ้านายอ่ะ
ของเจ้านายเจ้าขุน
เออถ้าเป็นพ
ใช่
เจ้าสมุทรก็
รีเซนเตอร์
เด็กเด็กเขา
เหมือนกัน
อย่างเงี้ย
ยังรับเองไม่ได้ต้องเราเราก็ผ่านในรูปลักษณ์ของบริษัทด้วยอะไรด้วยใช่แต่ทุกอย่างทำบัญชีหมดพวกนี้รู้แบบผมเท่าไหร่แล้วแอบดูของผมเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอ่าฮะแต่ว่าทุกคนทุกคนก็อย่างครอบครัวผมจะพร้อมใจอย่างผมผมเงินผมนี่แบบแทบจะแบ่งให้ลูกหมดแล้วอย่างเงี้ยก็คือคือหลังเราจะซื้อบ้านเราจะซื้ออะไรอะไรเงี้ยเราปรึกษาในครอบครัวใช่จะคุยกัน
แปลว่าจริงๆน้องก็ happy กับการที่ว่ากลับมาแล้วเขาอาจจะไม่ได้มีวันหยุดเขาต้องทำงานทุกวันแต่เขาก็โอเคใช่ไหมอะ
ตัวเจ้านายชอบชอบเจ้านายเขาชอบเพราะเออวันนี้ทำอะไรอันนี้งานอะไรวันนี้อะไรเงี้ยเขาชอบที่จะทำโดยเฉพาะงานเพลงเจ้านายจะชอบเริ่มกลับมาห้องอัดแล้วให้ไปแต่งเพลงแล้วแล้วอะไรเงี้ยกลับมาแล้วเอ๊ะ music ถ่ายเมื่อไหร่อะไรยังไง concept เมื่อไหร่ประชุมครับอะไรเงี้ยเขาก็จะชอบ
เขาไม่เหนื่อยเกินไปเนอะ
<coughs> ไม่เหนื่อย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 เออผมพูดตรงนี้เลยว่าเออ ผมกับครอบครัวผมกับปิ่นจะดูลูกๆเรื่องของการทำงานเพราะเราเราเป็นคนวงการวงการบันเทิงเราผ่านมาแล้วไงเราผ่านมาแล้วไอ้ความเหนื่อยแบบ เหนื่อยแบบทำงานที่มันเหนื่อยจริงๆทำงานแบบไหนอะไรยังไงอันไหนเลี่ยงได้อันไหนที่ลากได้เราจะจัดให้ลูกมีวันไหนพักอันไหนได้นอนเราจะดูให้หมดใช่ไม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 ่ได้ไม่ได้ให้โหลดแบบนั้นฮะชิลบ้านผมชิล
อ่า
พี่จอยคะเอ้ยไม่ใช่พี่เจคะ
พี่เจอะ อะไรคะ
มีคนมีคนตั้งกระทู้ว่า
ตั้งว่าอะไรตั้งเองเปล่า
มีคนตั้งกระทู้ว่าแบบว่าให้น้องเจ้านายไปเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์หนึ่งโทรศัพท์แล้วมันดันไปเหมือนกับโทรศัพท์อีกแบรนด์หนึ่งคนเลยห่วงภาพลักษณ์ว่าน้องเจ้านายเนี่ยจะแบบว่าเสียภาพลักษณ์หรือเปล่า
ไม่เสียหรอกคือเราเป็นหน้าที่เวลาเรารับงานเป็นพรีเซนเตอร์แล้วเราก็ต้องรับเลยแล้วก็อย่างแบรนด์นั้นผมก็ดูแล้วอย่างบริษัทเรามานั่งดูก็เขาอยากได้เจ้านายจริงๆมาคุยแล้วทางธุรกิจเราดีลกันก็ดีลกันจริงๆเมื่อเขาจ้างเราแล้วเราก็ต้อง present ให้เต็มที่เพราะจริงๆมันเป็นโทรศัพท์จะไปเทียบกับโทรศัพท์ใหญ่อย่างนั้นไม่ได้หรอกใช่ไหมฮะอะไรก็ตามจะไปเทียบกับ iPhone ไม่ได้หรอกไม่มีอะไรเทียบเขาแล้วเขาขายของเขาเราพูดได้นะฮะเพราะผมก็ใช้ iPhone ไม่เป็นไรไม่เกี่ยวแล้วเราก็คุยกับทาง iMe ใช่ไหมโทรศัพท์ iMe ของเจ้านายพรีเซนเตอร์เขายินดีที่อยากให้เจ้านายเป็นคนที่มานำเสนอวิธีการใช้บริษัท iMe เป็นโทรศัพท์ที่บางๆ แล้วใช้ร่วมกับ device อื่นได้ นี่ก็เจ้านายเขา happy เขามาเล่นเขาก็ทำเป็นรุ่น edition มาให้ผมให้อะไรเงี้ย
คือแสดงว่าทางเจ้าไอ้เจ้าของที่เขาจ้างเขาไม่ซีเรียสกับเรื่องการ
โอเค
up line กัน
ไม่ไม่ไม่เลยคุยกับผมเลยไม่ไม่เกี่ยวเพราะว่าโทรศัพท์ของเขาเป็นโทรศัพท์ที่สามารถใช้ร่วมใช้บลูทูธร่วมกับ iPhone ร่วมกับอย่างอื่นได้เลยนี่พูดได้เต็มปากใช่เพราะฉะนั้น iMe ไปลองใช้ดูมันถูกด้วย
อย่างเวลารับงานอย่างนี้ต้องมีการสกรีนสิน <laughs> สกรีนสินค้าไหมคะว่าเออมัน
สกรีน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 ครับสกรีนทุกอย่างอันนี้มันอยู่อยู่ในขอบเขตเพราะว่าอย่างเด็กรุ่นใหม่เขาต้องหาอะไรใหม่ๆ iMe มันก็ใช้สำหรับเด็กรุ่นใหม่แล้วก็ใช้สำหรับเด็ก preteen เด็ก teen เด็กมัธยมต้นมัธยมปลายราคาเกือบสองแค่ไม่ถึง สองพัน บาทใช้เถอะ
จริงเหรอ
เด็กๆใช้จริงใช่แล้วก็ผมว่ามันมันน่าจะตรงกับกลุ่ม target เจ้านายเพราะตรงนี้เขาคง research มาแล้วอะไรเงี้ยครับ
อืม โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไงล่ะ ไงล่ะ
ขอบคุณ
ไงล่ะ
สองพันเองเหรอ
จริง
ไม่ถูกเนี้ย
พันพันเก้าพันแปด
สองพันกว่าบาท
ใช่ใช่
พี่เจค่ะ ตรงกลางเลยค่ะพี่เจ ขอบคุณค่ะ